ครับสวัสดีครับผมรองกิติพลวิเชียรเชื้อ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีครับ วันนี้เราก็ นำท่านมาชมการแกะสลักน้ำแข็งนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อม ในการเข้าร่วมการแข่งขันแกะสลักหิมะนานาชาตินะครับ 2563 ในปีนี้ นะครับ ซึ่งก็วันนี้นักเรียนก็นะครับทั้ง 4 คนก็กำลัง เตรียมพร้อมในการแกะสลักนะครับเดี๋ยวหัวหน้าทีมนะครับได้ แนะนำว่าวันนี้แกะอะไรครับ นี้
วันนี้ทีมผมได้แกะช้างเพื่อไปโชว์ใน
งาน
งาน
เปิดร้านที่เซ็นทรัลเวิลด์
เปิดร้าน ที่เซ็นทรัลเวิลด์ครับ
เป็นรูปอะไรครับ
รูปช้างครับ
ช้างทำไมใช้ช้าง
เป็นโลโก้ที่เขา ให้มาครับ
ซึ่ง เขาเป็นผู้สนับสนุนรายใหญ่นะครับให้กับวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีเราในการเดินทางเข้าร่วมแกะสลักหิมะนานาชาติในครั้งนี้นะครับบริษัทในเครือเซ็นทรัลนะครับ แกะยากไหมครับวิธีการแกะ หัวหน้าทีมแกะน้ำแข็งเป็นไงฮะรู้สึกยากไหมยากตรงไหน
ยากตรง
มองกล้อง
เจาะครับพวกเจาะทะลุ
การเจาะ
การเจาะครับ
มีอุปสรรคอะไรไหมบ้านเราเวลาแกะมันเป็นยังไง
ในการยกน้ำแข็งครับและอุณหภูมิที่ทำให้น้ำแข็งละลายไวครับ
อุณหภูมิ ละลายไวทำให้ต้องแข่งกับเวลา ครับวันนี้เป็นไงครับผลงาน ได้สมบูรณ์แบบได้เป็นไปตามเป้าไหมฮะ
พอใจ พึงพอใจ ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ครับ
ตามเป้าหมาย ครับไว้มีโอกาสนะฮะจะได้ พบกันอีกครั้งนะครับครับสวัสดีครับ อาชีวะสระบุรีสู้สู้ Go to ฮาร์บินเราจะเอาชัยชนะมาฝากคนไทย ครับ Welcome to Harbin ครับวันนี้วิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับ ก็ แกะสลักหิมะนานาชาตินะครับ เป็นวันแรกนะครับ วันนี้เราเก็บนะครับจับฉลากได้เป็น snow block ก้อนที่ 43 นะครับนี่คือลักษณะของก้อนหิมะที่จะใช้ในการทำแข่งขันนะครับทำการแข่งขันก็มีขนาดประมาณ 3 เมตรคูณ 3 เมตรนะครับ ก็วันนี้เป็นการเริ่มงานในวันที่ 1 นะครับ ซึ่งจะมีเวลาแข่งขันทั้งสิ้น 3 วันด้วยกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามชมผลงานของวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีนะครับ ตัวแทนประเทศไทยของเรานะครับครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ก็เป็นวันแรกของการแข่งขันนะครับ ทีมแกะสลักน้ำแข็งของวิทยาลัยอาชีวศึกษาบุรีก็ นะครับ ได้ เริ่มทำการแข่งขันนะครับ วันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการ ขึ้นรูปนะครับก็เรียกว่าการโคลนเกลาให้เป็นรูปร่างนะครับ คร่าวๆก่อนนะครับเพื่อให้ มองเห็น ลักษณะงานที่ เป็นมิติมากขึ้นนะครับครับวันนี้ก็ถือว่าทำงานเป็นไปได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ครับ ก็ยังเหลือเวลาการแข่งขันนะครับ อีกหลายชั่วโมงนะครับ เพราะว่าคืนนี้ต้อง ทำกันถึงเวลาประมาณ 4 ทุ่มครับ ขณะนี้เวลาน่าอยู่ประมาณ-22 องศานะครับครับ สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับพี่ฮาร์ด
ครับผม
ครับวันนี้ทำอะไรครับ
ครับกำลังกันลายกระหนกตรง
อ๋อ
สะโพกหลังโคชสีครับ
ได้ รับผิดชอบให้รับหน้าที่ทำอะไรครับวันนี้
ครับ โคชสีครับ
ก็จะสีเป็นไงบ้างครับเป็นไป ตามที่ ซ้อมมาไหมฮะ
ครับผมเป็นไปตามที่ซ้อมมาครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้าง
มีก็มี
มองกล้องเลยแหละ
เรื่องของ สภาพอากาศนิดหน่อย
หนาวเป็นไงหนาวสู้ไหวไหม
ไหวครับ
ลบเท่าไหร่วันนี้
โอ้
20เท่าไหร่ได้
เกือบ20ได้
20
ยิ่งเย็นยิ่งหนาว
ยิ่งหนาวแล้วกินข้าวกินปลาเป็นไงเรียบร้อยดี
ครับผม เรียบร้อยดี
โอเคสู้ๆนะครับ
ครับผม
ครับ เป็นไงบ้างครับพี่ตี
เหนื่อยครับ
ครับเปิดหน้านะครับเปิดหน้าให้ แฟนๆชาวไทยได้เห็นนะครับวีรบุรุษของเราหน่อยครับ วันนี้ทำอะไรครับรับผิดชอบทำอะไร
แกหิมะ
ตำแหน่งอะไรครับเวลาทำงานตำแหน่งอะไรฮะ
ทลาย ลายรางครับ
เป็น leader ใช่ไหมฮะผู้นำใช่ไหมครับแล้วมีการทำงานวางแผนยังไงครับ
ใช่แล้ว เป็นหัวหน้าทีมครับ แบ่งหน้าที่ให้น้องทำครับ
ครับครับแล้วเป็นไงครับแต่ละคนทำได้ตามเป้าไหมฮะ
ตามเป้าเกินคาดครับ
ตามเป้านะครับอากาศเย็นไหมสู้ไหวไหม
ไม่ไหวได้ด้วยเหรอครับ
ครับเอา bye bye คนไทยหน่อยครับส่งใจนะครับขอกำลังใจเชียร์หน่อยนะครับ <laughs> พี่ดอนครับเป็นไงครับ
โอเคครับ
เป็นไงครับวันนี้รับผิดชอบทำอะไรครับ
ทำสิ่งครับผม
ทำสิงครับเป็นไงบ้างครับ
เรื่อยๆครับ
ไหวไหมไหวไหม
สบายครับ
สบายนะพอใจไหมครับผลงานวันนี้
พอใจมากครับ
ครับผมครับ รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับพี่หน่อย พี่โก อากาศเป็นไงครับ
หนาวครับ
หนาวครับไหวไหม
ไหวครับ
สู้ไหมครับ
สู้ครับ
งานเป็นไงบ้างครับงานวันนี้
คืบหน้าไปเยอะมาก
เยอะมากเลยครับครับผมครับ เต็มที่ครับ ไม่เป็นไรอะไรเอาวางก่อน ผ้าขาดด้วยวะ ผ้าขาดใช่ไหมเอาพุงไว้เอาพุงไว้ แฟนข้างบนเลย ขาไว้แป๊บนึง ครับสวัสดีครับอาจารย์มรรักครับ วันนี้มาสัมภาษณ์โค้ชเรานะครับว่าเป็นไงบ้างครับทำงานวันนี้ครับ
วันนี้ รู้สึกเราจะทำงานได้ตามเป้าอยู่นะครับ เพราะว่าการวางแผนการประชุมก่อนเตรียมการก่อนที่จะมา ทำในวันนี้นั้นต้องประชุมก่อนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วตอนเช้ามาก็ตื่นมาก็ทานข้าวแต่ว่าก็ลงมือเลย ลงมือและก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำนี้คือต้องดูตามแบบ เราเคารพในแบบ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับ เข้าให้ลงตัวที่สุดเท่าที่ทำได้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นรูปเป็นร่างที่ ได้ตามที่คิดเอาไว้อยู่คือขึ้นเป็นฟอร์มรวมๆเป็นกลมรวม นะครับ ส่วนพรุ่งนี้นั้นนะครับ เราก็จะเกลา นะครับเกลาให้ มีความรู้สึกว่ากลม พอกลมเสร็จปั๊บนะครับ ขั้นตอนถัดมาคือการใส่รายละเอียด ซึ่งรายละเอียดนี้ที่จริงแล้วเราก็ใส่เรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าเราอาจจะยังไม่กล้าที่ใส่ครั้งเดียวครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเราต้อง mark จุดเอาไว้นะครับ mark จุดเอาไว้จนถึงสุดท้ายนะครับ สุดท้ายซึ่งเป็นรายละเอียดจริง ๆ ตอนนี้ถ้าเรามองดูตามฟอร์มตามแบบนั้นนะครับ เห็นว่ามันมีช่องว่างมี space ครับตามที่เราคิดไว้แล้วนะครับ เห็นว่าแบบนั้นนะครับ มีฟอร์มนะครับ มีฟอร์มมี space มีพื้นที่ว่างที่ยื่นมาในอากาศนะครับ ดูแล้วพยายามให้เห็นจังหวะลีลาของเส้น ของรูปร่างรูปทรงนะครับ
อาชีวะสระบุรี